โอเคผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ผมมา โหมดเซิร์ฟ Minecraft นะครับผม ครับ ก็เป็นเซิร์ฟแมวเอาชีวิตรอดนะครับผม สำหรับ คนที่อยากให้ผมโปรโมทเซิร์ฟนะผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะผม สำหรับเซิร์ฟนี้นะผมเป็นเซิร์ฟแนวชีวิตรอดนะครับผม ซึ่งเซิร์ฟเนี่ยค่อนข้างที่จะโคตรสวยเลยนะครับผม เนี่ยผมเป็นทางด้านของเซิร์ฟนี้นะคือสวยมากๆครับผม มาดูกฎกันนะผมกฎของเซิร์ฟนี้นะผมก็กดห้ามพูดคำหยาบนะผมห้าม ขอยศ OP จาก S นะครับผม แล้วก็ห้ามโปรโมทเซิร์ฟอื่น เจอแบน7 วันนะผมโอ้โหเยอะอยู่นะ ห้ามแบน PVP ห้ามบินใน PVP ครับผมถาวรหน้าแบนนะ ห้ามโปรครับผมตามนั้นนะ พอตรงมาแล้วผมจะมีทางด้านบ้านขวานะกับบ้านกับร้านค้าซ้ายนะ อันนี้จะเป็นทางด้านของ quest นะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นคำสั่งทาง clan นะผม เอาเรื่องแล้วก็ผม รายละเอียดนะผมทับ C นะผม ตามนี้นะผม ส่วนตรงมานะผมจะเป็นประมาณนี้นะผม ตรงนี้เป็นที่สุ่มของนะผม อันนี้ผมไม่มีตังค์นะจนจัดนะผม ตรงนี้ไว้ก่อนนะ เฮ้ยมี F4 ป่ะ ครับ ตลาดโลกนะ ตลาดโลกไม่รู้ว่าเป็นยังไงวะ อันนี้น่าจะเดี๋ยวนะนี่ไง รออัปเดตก่อนนะครับโอเค ก็เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับผมเซิร์ฟนี้ขนาดเซิร์ฟใหม่นะครับผมโคตรโคตรใหญ่อ่ะ enchant ของนะแค่ถือของในมือนะครับผมนะยกตัวอย่างก็ได้ คือเราต้องมีตังค์นะผมถ้าได้ผมจำไม่ผิดนะเรามันยินดีดีกว่า นี่ครับผมมาจะได้ enchant มานะครับ ทำไมกูต้องอือวะในนี้กูติดอือจัดเลยนะนี่คือซ่อมของนะผมมา วิธีซ่อมของนะผมมาสมมติว่าดาบของคุณใกล้จะพังแล้วนะผมให้เรา เอ็ดรู้งานว่ะ เอ็ดรู้งานเอ็ดรู้งาน <laughs> แล้วเราก็กดคลิกนะ มันก็จะซ่อมของกับเรานะตามนั้นนะครับอันนี้ก็เป็น quest นะผมมา รับ quest เดี๋ยวแป๊บนึง รออัปเดต ตามนั้น พอแล้วมาดูบ้านทางขวานะผมมา แล้วเป็นไรลิ้นประดาษไม่ใช่ดิคอแห้งนะอือ อีกอะมาตรงนี้นะผมจะเป็นทางด้านของ ราคายศนะผมแต่ว่าตรงนี้ต้องรออัปเดตนะโอมา ทำไมต้องอืออีกแล้วอะครับใหม่ก็งงเหมือนกันนะ มาตรงนี้นะผมมา ส่วนตรงนี้นะผมจะเป็นทางด้านของ port นะผมพื้นที่ port นะอันนี้ต้องรออัปเดตหรือเปล่าโอเคอัปเดตนะผมส่วนตรงนี้เป็น skyblock นะผม skyblock คำสั่งนะอ่ะ อันนี้ก็เป็น skyblock ผมวิธีการสร้างก็ set home เกาะอันนี้ก็เป็นเนี่ยมาดูกันได้นะครับผม อันนี้ก็คือ shop นะผมส่วนนี้ก็เป็นสร้างบ้านหาของอันนี้ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะผมเห็นกันทุกคลิปนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นทางด้านของ PVP นะผม20 คูณ 20บล็อกนะผม มาดูรถ shop กันนะผม shop นี่ค่อนข้างที่ใหญ่ๆนะผมแนะนำมากเลยนะนี้ คือสวยเวอร์ โคตรสวยอะนะ อันนี้ก็เป็นทางด้านของพวกแร่ต่างๆนะผมเป็นทางด้านของขายนะไม่ใช่ซื้อหน้านี้อันนี้คือขายนะ ส่วนตรงนี้ก็คือทางด้านของ ขายเหมือนกันนะผมขายพวกผักนะครับ เป็นทางด้านของผักต่างๆนะท่านผู้ชมก็ มาดูกันได้นะ กว่าผมจะลงคลิปนี้ก็เขาน่าจะทำเสร็จแล้วนะ spawn ละแต่นี่ไง ทำไมเราภาพได้ยังไงอ่ะไม่ภาพได้ยังไง ผมต้องไปชมว่าผมมองไม่เห็นนะแต่ท่านผู้ชมต้องกดไลค์ละอย่างเงี้ย ท่านผู้ชมต้องกดไลค์แบบผมถึงจะมองเห็นแล้วเงี้ย อันนี้ก็เป็นทางด้านของขายนะขายไม้นะครับผมก็สามารถมาซื้อได้นะครับผมตรงนี้ก็เป็นทางด้านของขายไม้เหมือนกันนะขายไม้ขายบล็อกนะผม มาได้กันนะครับ วันนี้นะผมเรามามีแอปดีๆมาให้นะครับผมเป็นแอป แป๊บนึง วันนี้เรามีแอปดีๆมาให้นะผมเป็นแอปนั่นนะผมนะเดี๋ยวผมจะแปะตรงต้นไม้นี่นะ เป็นแอปแบบเป็นแอปโคตรดีครับนะผมตามนั้นนะ เป็นแอปที่ผมว่าผมไว้แบบไลฟ์สดอะไรประมาณนี้นะผมสามารถมันติดตาม follow กันได้นะผม ตามแล้วนะแล้วสามารถแบบทำแบบเป็นเขาเรียกว่าโลโก้นะ แบบเป็นภาพสวยๆเลยนะที่ผมแบบทำคลิปไปก็พิมพ์ก่อนนะ มา โอเค เอาตรงมาเงี้ยเดี๋ยวผมมานะครับโอเค รอพอเราตรงมาตรงนี้นะผมจะเป็นประมาณนี้นะ แล้วเรามาดูตรงนี้ต่อครับเป็น PVP นะผม20 คูณ 20บล็อกนะ โห20คูณบล็อกใหญ่อยู่นะเนี่ยใหญ่เรื่องเลยนะ ก็คือแบบใหญ่เลยอ่ะ อันนี้ก็คือแบบที่ผมได้สูตรเป็นช้ามาได้นะเป็นแบบบล็อกทรายติดไฟนะ แบบตบแล้วติดไฟนะประมาณนั้นแหละ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมใครที่แบบชอบก็อย่าลืมไม่ใช่ตรงนี้ด้วยครับตรงนี้นี่ตรงนี้ไม่โอ้โหท่านผู้ชมต้องกดไลค์อะไรเงี้ยผมตามแบบ เหมือนผมแบบเหมือนผมเมาสั่งนะเนี่ยมันต้องกดไลค์แล้วอย่างเงี้ยต้องแบบโถมสัก10 20ผมถึงจะมองเห็นนะเนี่ยกดรับยศฟรีนะ แล้ว นั่นใช่ยศฟรีไม่เป็นไร อ่ะ แต่ผมจะพาสำรวจแบบนะผมมาแบบมีอะไรบ้างนะตรงนี้นะ พอเราตรงมาตรงนี้นะซ้ายมันจะมีอะไรไหม อ๋อนี่ครับผมตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็มี top kill นะผม top death top money นะ เราจะมาพาทัวร์อีกนะผม เอ้ย ได้รับใครวะ ตรงนั้นทางนี้ ตรงด้านทางนี้เนะเป็นทางด้านของ พื้นที่โล่งๆเลยนะไม่มีอะไรนะ เราไม่ได้พลาดอะไรนะ อันนี้เราพลาดได้ไงวะคำสั่งแต่งงานนะผมคำสั่งแต่งงานนะผม เป็นด้านเริ่มแล้วก็ใส่ชื่อคู่ของคุณนะผม มันก็จะไปแต่งงานให้มั้งครับไม่รู้เหมือนกัน ก็อันนี้ก็จะเป็นแอดของเรานะผมแอด สวัสดีครับแอดสวัสดีครับ เป็นคนที่ นี่นะผมเป็นคนที่แบบให้พีมานะ อ๋อสำหรับเซิร์ฟนี้ก็ใหญ่มากครับผมเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะผม ตอนนี้ก็ผู้เล่นก็มีผมกับแอดคนเดียวนะ ก็แบบมีอยู่ 4-5 คนนะตอนนี้ก็สามารถมาเล่นกันได้นะผมเป็นเซิร์ฟที่ดีมากนะผม ก็เซิร์ฟนี้เขาน่าจะพัฒนาอีกเยอะนะผมสำหรับคนที่จะมาเล่นเนี่ยนะผมก็มาเล่นกันได้นะผมแล้วก็มีทางด้านของยศนะผม ยศผมไม่รู้นะเพราะตอนนี้รออัปเดตอยู่นะผมสามารถมาเล่นกันได้นะครับผม ตอนนั้นผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกระดิ่งเพื่อกำลัง กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจนะผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะผม สำหรับวันนี้ผม ก็ เหมือนเดิมนะผมใครที่อยากจะให้ผมโปรโมทเซิร์ฟ Minecraft อะไรนะผมก็ ให้ลิงก์นะผม ให้ไม่ใช่ดิให้ IP ใช่
しい歌は世界を変える。ほらあなたにとって大事な人ほどすぐそばにいるの。ただあなたにだけ届いてほしい。